สืบเนื่องจากการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้รักชาติ ในกรณีไทยกัมพูชา อย่างต่อเนื่องมาตลอด จนถึงการ พิจารณาของคณะกรรมการมรดกโลกเมื่อล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมา เราขอยืนยันอย่างหนักแน่นว่า เป็นการทำหน้าที่ของพี่น้องประชาชนคนไทย ตามรัฐธรรมนูญในการปกป้องแผ่นดินไทย ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ กำหนดเป็นหน้าที่ของพี่น้องคนไทย ดังนั้นเมื่อเป็นกรณีพิพาทถึงดินแดนก็เป็นหน้าที่พี่น้องที่จะต้องออกมาทำหน้าที่ การทำหน้าที่เราก็ใช้สิทธิ ตามรัฐธรรมนูญที่จะมีเสรีภาพในการแสดงข้อคิดความเห็น ดังนั้นการที่จะมีมุมมองว่าเป็นการชุมนุมทางการเมืองและผิดพระราชกำหนด ซึ่งประกาศใช้อยู่ในกรุงเทพมหานครนั้น เราเชื่ออย่างหนักแน่นและสุจริตใจว่าไม่เข้าข่าย เพราะในพระราชกำหนดนั้น กำหนดแต่เพียงว่าห้ามชุมนุมเคลื่อนไหวทางการเมืองตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป แล้วจะมีโทษสูงสุดจำคุกถึงสามปีถ้าขัดพระราชกำหนด ในกติกาบ้านเมืองเรารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายหลัก พระราชกำหนดมันเป็นแค่หลานนั่นนะ พระราชบัญญัติเป็นลูก ฉะนั้นพระราชกำหนดย่อมอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ดังนั้นการเคลื่อนไหวในวันนี้ขอยืนยันว่าเป็นการทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ และไม่เข้าข่ายผิดพระราชกำหนดซึ่งรัฐบาลประกาศใช้อยู่ในกรุงเทพมหานคร ถ้าจะถือว่าผิดพระราชกำหนด เลือกตั้งซ่อมผิดแน่นอน เพราะเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองในการหาเสียงเพื่อให้พรรคตัวเองชนะเลือกตั้ง แล้วก็เป็นการชุมนุมเกินห้าคนแค่รถแห่หาเสียงก็เกินห้าคนแล้ว การเลือกตั้งซ่อมที่เสร็จไป เป็นความชอบที่รัฐบาลจะเลิกพระราชกำหนดและประกาศใหม่ และทุกวันนี้ยังมีการเลือกตั้งสกสค ก็ต้องมีความชอบที่ต้องเลิกพระราชกำหนดและประกาศใหม่รัฐบาลไม่ทำ ก็ขอเคลียร์ประเด็นนี้เพื่อความชัดเจนระหว่างรัฐธรรมนูญกับพระราชกำหนดในกิจกรรมที่เราทำอยู่ ข้อที่สอง ประเด็นที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าเรามีหน้าที่ปกป้องและเรียกร้องต่อรัฐบาล รัฐบาลมีหน้าที่ที่จะต้องชี้แจง อย่างเป็นทางการและสร้างความใจต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องสำคัญ แต่ผู้นำรัฐบาลหรือผู้ร่วมรัฐบาลบางคนกลับไปมองว่า คนที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้เป็นการป่วนบ้านป่วนเมือง ก็ต้อง เอาให้ชัดเจนว่าหลักคิดรัฐบาลเป็นอย่างไร เป็นไปตามเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญหรือไม่ แล้วการที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนมาเคลื่อนไหวด้วยความห่วงใยเรื่องนี้เป็นการชวนรัฐบาลทะเลาะหรือไม่เรายืนยันว่าไม่ใช่ อยากจะต่อไปอีกนิดเดียวเพื่อเข้าหัวข้อ ก็คือว่า หัวข้อวันนี้เรา จะแถลงชำแหละ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ก็อยากจะขอ ขยายความและสรุปสั้นๆ เพื่อความเข้าใจในภาพรวมร่วมกันก่อนที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายและเป็นผู้เสียสละเพื่อบ้านเมืองครั้งนี้จะแถลงเป็นประเด็นตามที่คุณได้เลิกได้แถลงแล้วนั้น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ย ก็คือบันทึกความเข้าใจร่วมกันระหว่างไทยกับกัมพูชา เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยรัฐบาลที่มีพรรคประชาธิปัตย์เป็นแกนนำ ผลของบันทึกความเข้าใจร่วมกันฉบับปี สี่สิบสาม นี้เกิดผลสองประการ ในบันทึกเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือ จะให้มีคณะกรรมการ ปักปันชายแดนไทยระหว่างไทยกัมพูชา เกิดคณะกรรมการ อันที่สองแผนที่จะใช้อ้างอิงในการทำหน้าที่ แบ่งสรร ปักเขตแดนไทยกัมพูชา ยึดแผนที่ฝรั่งเศส ทำไว้ ซึ่งไม่ไปเป็นตามหลักกฎหมายสากลที่ไม่ได้ยึดหลักสันปันน้ำแล้วก็ผิดพลาดทางภูมิศาสตร์หลายประการ แผนที่นี้จึงเรียกเป็นการทั่วไปว่าหนึ่งต่อสองแสน ผล ที่ปรากฏชัดในวันนี้ จาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ก็คือ เราได้เสียดินแดนรอบปราสาทพระวิหารร่วม สามพัน ไร่ ให้กับชาวกัมพูชา ที่มาอยู่อาศัยและทหารกัมพูชายึดครอง แล้วก็ผลต่อเนื่องจากนี้ไปก็จะเกิดการสูญเสียดินแดนตลอดชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่อุบลยานจังหวัดตราด นักวิชาการได้คิดออกมาจากแผนที่และข้อเท็จจริงแล้วสรุปว่า กว่าหนึ่งล้านแปดแสนไร่ ไอ้ตรงนี้ยังยังยังน่าคิดมากแล้วแต่จะทำให้หลักเขตบนบกที่จังหวัดตราด ถ้าไม่ยกเลิกทิ้งก็จะถูกวางตำแหน่งที่ตั้งใหม่ ที่ไปจังหวัดตราดตรงแหลมตรงนั้นอ่ะ ไอ้ตรงนี้จะเป็นหลักหมุดสำคัญที่กำหนดอ่าวไทยต่อไปอีก สุดท้าย นักวิชาการเชื่อว่าจะสูญเสียอ่าวไทยไปให้เป็นอ่าวกัมพูชาอีกหนึ่งในสาม นี่นะผลของ เอ็ม โอ ยู สี่สาม วันนี้ จาก เอ็ม โอ ยู สี่สาม มีผลต่อเนื่องมาจากรัฐบาลทักษิณชินวัตรในปี สี่หก อ้างอิง เอ็ม โอ ยู สี่สาม ไปขยายผลเกิดบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างไทยกับเขมร ในการที่จะแบ่ง เขตแดนทางทะเล ระหว่างกัน ดังนั้น เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า ที โอ อาร์ สี่หก ดังนั้นสรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ที โอ อาร์ สี่หก เป็นลูกที่คุณแม่ เอ็ม โอ ยู สี่สาม คลอดไว้ คนทำคลอด ที โอ อาร์ สี่หก คือทักษิณชินวัตร วันนี้ก็มีประเด็นว่าประชาชน ส่วนใหญ่ที่ร่วมเคลื่อนไหวกันอยู่ด้วยหัวใจรักชาติ เรียกร้องให้รัฐบาลปัจจุบันรัฐบาลอภิสิทธิ์ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สาม ประเด็นของประชาชน ประเด็นของรัฐบาลผ่านผู้นำรัฐบาลนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเห็นว่า เอ็ม โอ ยู สี่สาม เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยมากกว่าเสียเปรียบ โดยระบุว่าจาก เอ็ม โอ ยู สี่สาม จะเกิดการจัดระวางพื้นที่อีกหลายพื้นที่ซึ่งฝ่ายไทยจะได้เปรียบ แต่ภาคประชาชน ที่ร่วมกันเป็นเครือข่ายประชาชน ไทยรักชาตินั้น เชื่อว่า วันนี้พื้นที่ที่นายกระบุไว้น่ะเสียให้กัมพูชาไปแล้วตลอดเขตแดนไทยร่วมล้านแปดแสนไร่และจะถึงทะเล ในอ่าวไทยอีกหนึ่งในสาม ดังนั้นเราจึงกลับมาว่า ภูมิปัญญาจากออกฟอร์ด ที่อยู่ในหัวนายก เทียบกับสติปัญญาของพี่น้องประชาชนและนักวิชาการผู้สุจริตใจต่อบ้านต่อเมือง วันนี้จำเป็นจะต้องเกิดการแถลงข่าววันนี้ โดยตั้งชื่อว่าชำแหละ เอ็ม โอ ยู สี่สาม ก็ขอเปิดประเด็นทิ้งไว้แค่นี้ขอบคุณมากครับ